เก็บชะอมค่ะ ผักขาค่ะผักขา เก็บไปกินกับตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง เก็บไปกินกับส้มตำของเจ้าของได้ค่ะปลูกไว้ค่ะผักริมรั้วข้างบ้าน ปลูกเองกินเองค่ะ มีแต่ยอดงามๆค่ะ เก็บชะอมก่อนค่ะเก็บชะอมก่อนยอดสวยๆค่ะ เก็บผักค่ะ เก็บผักไปลวกค่ะ มีแต่ยอดสวยๆค่ะ นี่ค่ะเก็บผักค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ยอดสวยๆค่ะ โอ้ตำบักหุ่งค่ะ น่ากินมากเลย มาค่ะมา แซ่บๆกันค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะตำบักหุ่งค่ะ แซ่บๆ ค่ะมาตำบักหุ่งนำกันค่ะพี่น้องค่ะตำซั่วค่ะพี่น้อง นี่ตำซั่วมาเด้อค่ะมากินนำกันค่ะมีทอดไก่ค่ะมีผักหลายๆอย่างค่ะพี่น้องมาค่ะมากินนำกันค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะมาเด้อค่ะ ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง แซ่บๆๆมาเด้อค่ะ แนวแซ่บแนวแซ่บค่ะ แซ่บค่ะแซ่บค่ะมาค่ะมา